เซอร์ไพรส์
วาก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่มิ้วเหมือนกันนะ
หมายความว่าไงอะวะ
ก็หมายความว่า เราหย่ากันไงว่าแน่ใจแล้วว่าชีวิตคู่ของเรามันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แน่
มันไม่ใช่ความรักหรอวะ
ไม่ใช่มันคือความรวยเซ็นใบหย่าสักทีว่าจะไปใช้ชีวิตคู่กับพี่เดี่ยว
น้องดาววีคิดสมาย
เซอร์ไพรส์ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะวา
จริงเหรอพี่มิ้วนี่พี่มิ้วซื้อให้วาจริงๆเหรอ
จริงสิ มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ เป็นไงชอบไหม
ชอบสิขอบคุณมากเลยนะพี่มิ้ว เออ วาก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่มิ้วเหมือนกันนะ
หึ อะไรเหรอวะ
นี่ไง ลองเปิดดูสิ
ได้ได้ หมายความว่าไงอะวะ
ก็หมายความว่า เราหย่ากันไง ว่าแน่ใจแล้วว่าชีวิตคู่ของเรามันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แน่
เออแต่มันยังไม่ถึงครึ่งทางของการใช้ชีวิตคู่ของเราเลยนะ
แค่นี้มันก็เกินพอแล้วที่เหลือว่าจะไปใช้ชีวิตคู่กับพี่เดี่ยว คนที่มีอนาคต คนที่ทำให้วาขึ้นสู่จุดสูงสุดของชีวิต
มันไม่ใช่ความรักหรอวะ
ไม่ใช่ มันคือความรวย
วา
นี่ ผู้หญิงไม่รักแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะอย่าอ้อนวอนให้เสียเวลาเลย
ก็ได้วา เพราะถึงพี่เอาวากลับมา ก็คงได้แต่ตัว เพราะหัวใจวา คงไม่อยู่กับพี่แล้ว แต่พี่ขอถามวาสักคำ
อะไร
วามีคนใหม่ตั้งแต่ตอนไหน
ก็หลังแต่งงานได้ครึ่งปี วาก็ทักมาปรึกษาฉัน ว่าชีวิตคู่ ไม่สดใส ไม่มีอนาคต ต้องทำยังไงดี ฉันก็เลยให้คำปรึกษาไปว่า เลิก แล้วก็หาใหม่ไง
อ้าวเซ็นใบหย่าสักที จบสักที ไปกันเถอะค่ะที่รัก
ไปจ้ะ
โอ๊ยทำไมมันหนักอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย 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 เดินยังไงของคุณเนี่ยไม่เห็นคนยืนอยู่หรือไง
ขอโทษครับ ค่อยๆยืนนะครับ เดี๋ยวของที่เสียหายผมชดใช้ให้นะครับ
ของที่เสียหายนะมันซื้อได้ด้วยเงินแต่แขนฉันเจ็บเนี่ยใครจะรับผิดชอบ หรือว่านายจะซื้อแขนมาเปลี่ยนให้ฉันไหมล่ะ
จะบ้าเหรอคุณ ใครจะไปซื้อแขนมาเปลี่ยนให้ได้ ทำอย่างจะมีขายในเซเว่น
ถ้างั้นนายก็ต้องจ่ายค่าเสียหายที่ฉันไม่ได้ตำส้มตำวันละหนึ่งพัน อย่างน้อยฉันก็ต้องรักษาตัวประมาณสองอาทิตย์ทั้งหมดก็ หมื่นห้า
ฮะหมื่นห้า นี่มันแก๊งตกทรัพย์ชัดๆผมไม่มีให้หรอก ผมเพิ่งซื้อสร้อยข้อมือให้แฟนไป
นั่นไงไม่มีเงินแล้วซื้อสร้อยข้อมือได้ไงก็ไปจำนำซะสิอยู่ไหนอะ
อยู่กับอดีตแฟน
ฮะ อดีตแฟน
ใช่ พอผมให้ทองเขาปุ๊บ เขาก็ให้ผมเซ็นใบหย่าเลย นี่ไง
โธ่ ชีวิตรันทดจังเนาะ งั้นไม่เป็นไร นายแค่ถือของไปส่งฉันก็พอ เอาเร็วสิ เดี๋ยวผักฉันก็เน่าหมดหรอก ไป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 
ครับครับ
หนุนถุงมะละกอด้วยน่ะ
พี่ให้เงินเดือนวาสองหมื่นห้าเลยนะ
โห แล้วแบบนี้บริษัทจะไม่ว่าเอาหรอคะ
ไม่ว่าหรอก เจ้าของเขาอยู่เมืองนอก เขามีหลายบริษัท ผลประกอบการของแต่ละสาขา เขาเอาไปรวมไว้ที่สำนักงานใหญ่ แล้วค่อยส่งให้เจ้านายดู เจ้านายเลยไม่รู้ว่าสาขาไหนขาดทุน สาขาไหนกำไร เนี่ยดูสิ พี่ยังให้เงินเดือนตัวเองตั้งห้าหมื่นเลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่เดียว
นี่ ดูทำหน้าเขาสิ ทำอย่างกับโลกนี้มีผู้หญิงแค่คนเดียว
เจ๊ครับ เอาเหมือนเดิมของหนึ่งครับ
เออขอโทษนะคะ พอดีวันนี้รับออเดอร์ไม่ได้นะคะ
ได้ครับได้ครับ สั่งมาได้เลยครับ
นี่คุณ ฉันมือเจ็บจะทำได้ยังไง
ได้สิ คุณมือเจ็บ แต่ผมไม่ได้มือเจ็บสักหน่อย คุณบอกสูตรผมมา เดี๋ยวผมตำให้เอง
เออ
เอ้าเจ๊สรุปจะขายหรือไม่ขายเนี่ย
ขายครับ
ขายค่ะ
ต้องใส่อะไรก่อนนะ
กระเทียมกระเทียมกระเทียม โอ๊ยไข่เขาให้ใส่คนหนึ่งแล้วเอาแค่นี้พอ พริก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  อ่ะ รับไปสิ ถือว่าเป็นค่าจ้างที่นายมาช่วยฉันวันนี้
คุณเก็บไว้เถอะ ผมไม่ได้ยากจนขนาดนั้น แค่ช่วงนี้เล่นหุ้นเลยหุ้นมันตก แฟนก็เลยบอกเลิกน่ะ
เอานาชีวิตมันมีลงแล้วก็ต้องมีขึ้น ถ้างั้นพรุ่งนี้ถ้านายว่างก็มาช่วยฉันใหม่นะ
ได้สิ ผมไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
ว้า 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 แย่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ววะ
มีอะไรพี่เดียว
สำนักงานใหญ่แจ้งมาว่าสาขาเราค่าใช้จ่ายสูงเกินเหตุสั่งให้ลดเงินเดือนเราสองคน
ฮะ ลดเงินเดือน ลดเหลือเท่าไหร่
ของวาเก้าพันของพี่หมื่นห้า
ไม่ได้นะว่าไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วจะให้ทำยังไง
อ้าวมิว มาทำไมเนี่ยแขนฉันหายแล้วนะ
ก็อยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้หุ้นก็ขึ้นแล้วด้วย ก็เลยมาหาน่ะ
หืมอย่าบอกนะว่าจะมาจีบไปชวนฉันออกเดทน่ะ
ก็ ใช่
นี่ นายจะขอฉันเป็นแฟนเหรอ
ใช่
พี่มิว
ว้า
พี่มิว พี่มิวเป็นไงบ้าง รู้ไหมว่าวาคิดถึงพี่มิวมากเลยนะ
มาทำอะไรที่นี่วะ
ก็ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพี่มิวไง วาคิดผิด เส้นทางที่วาเดินไป มันเริ่มไม่มีอนาคต ตอนนี้วาเห็นแล้วนะว่าหุ้นพี่มิวกำลังขึ้น เรากลับมาคืนดีกันนะ นะพี่มิวนะ
เออ
ไปไกลไป อย่ามายุ่งกับแฟนฉัน
ฮะ แฟน
ใช่ ตอนนี้ผมมีแฟนแล้ว
เป็นไปได้ไงอะ
ว่า
พี่เดียว
นี่วามาทำอะไรที่นี่
เออคือ
เขาก็มาหาอนาคตที่ดีกว่านะสิ ผู้หญิงคนนี้เขามาขอคืนดีกับมิวแฟนฉัน
เออพี่เดียวคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะว่าแค่เออเออ
นางวันทองสองใจ เดี๋ยวก็รักคนโน้นเดี๋ยวก็รักคนนี้ ต่อไปนี้ ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
พี่เดียวพี่เดียวว่าขอโทษพี่เดียว หมดกันอนาคตที่ฉันวาดไว้
เดี๋ยววันทองสองใจ
นี่มันเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท หนูเอาไปจ่ายค่าเทอมนะ
หนูขอซื้อมาม่าต่อห่อหนึ่งได้ไหมคะ ตอนนี้หนูมีอยู่หกบาทค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องซื้อป้า เดี๋ยวป้าผัดมาม่าให้กินพร้อมกับแม่หนูคนนี้เลย
จริงเหรอคะป้า ไม่คิดเงินหนูจริงๆเหรอคะ
จ้า
ป้า
จ้า
เมื่อไหร่จะจ่ายค่าเช่าที่สักที ฉันเบื่อที่ต้องมาทวงและได้กินผัดมาม่าแทนแล้วนะ
ก็ถ้าคุณปีเตอร์ลดดอกเบี้ยให้ป้าสักหน่อย ป้าก็คงพอมีจ่ายอยู่หรอกจ้า
ป้าจุ๋ม ป้าอย่ามาพูดแบบนี้นะ ฉันให้ป้าติดค่าเช่าที่ไว้ก่อน ยังไม่รู้จักบุญคุณอีก เฮ้ยไม่น่าใจดีด้วยเลย
ป้าขอโทษนะจ๊ะ วันนี้ป้าขายได้แล้วป้าจะโอนไปให้จ้ะ
โอเคป้า เฮ้ยไม่กงไม่กินมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ แล้วข้าวผัดมาม่าล่ะ
ไม่จ่ายหรอกป้า ก็หักลบค่าดอกเบี้ยไง
คนรวยเขาจะอะไรนักหนากับเรานะ
เฮ้ย ป้าจุ๋มนี่ทำให้หงุดหงิดตลอดเลยคอยดูนะจะได้คิดดอกเบี้ยให้หนักๆและฉันก็จะไปซื้อทองเส้นใหม่ใส่ ไอ้ไอ้หยุดอะไรเนี่ยไอ้ไอ้หยุดนะไอ้หัวขโมย ไอ้นี่หยุดนะ เอาทองฉันคืนไปแล้วไอ้นี่ ขโมยของฉันเหรอแกกล้ามากนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณปีเตอร์
ก็น่าหัวขโมยนี่สิมันมาขโมยทองฉัน ฉันจะจับแกส่งตำรวจ
เออหนูขอโทษค่ะอย่าจับหนูส่งตำรวจเลยนะคะ
คุณปีเตอร์คะป้าขอร้องนะค่ะค่อยๆคุยกันก่อนนะคะ
ที่หนูขโมยเพราะหนูอยากเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมค่ะ ทางบ้านหนูยากจนถ้าหนูไม่มีเงินไปจ่ายหนูก็คงไม่ได้เรียนต่อค่ะ
ป้าเข้าใจหนูนะลูกว่าหนูเดือดร้อน แต่ป้าจะสอนหนูไว้นะ ต่อให้หนูเดือดร้อนแค่ไหนหนูก็ไม่ควรไปขโมยของของคนอื่นเขานะ เพราะมันจะไม่ดีต่อตัวหนูและคนอื่น
ค่ะป้าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะหนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษนะคะ
ขอโทษ ขอโทษแล้วเรื่องมันจะจบเหรอฮะ
คุณปีเตอร์ป้าขออีกสักครั้งนะคะแม่หนูนี่เขาคงจำเป็นจริงๆแต่ป้าเชื่อนะคะว่าแม่หนูนี่เขาคงไม่ทำอีกแล้วรับปากเขาสิลูก
ค่ะหนูรับปากค่ะหนูจะไม่ทำอีกเด็ดขาด
ดี เพราะถ้าทำอีกรอบนี้เธอได้เข้าคุกแน่
หนูจ๊ะ นี่มันเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทหนูเอาไปจ่ายค่าเทอมนะมันเป็นเงินเก็บของป้าเอง
ขอบคุณค่ะป้า แบบนี้หนูก็ไม่ต้องออกจากมหาลัยแล้ว
ป้าไหนบอกไม่มีเงินไงค่าเช่าที่ผมไม่เห็นจ่ายเลย
คุณปีเตอร์คุณมีมากกว่าน้องเขาเห็นใจน้องเขาหน่อยเถอะนะคะส่วนเรื่องค่าเช่าป้ามีให้แน่นอน รอป้าแป๊บนะเดี๋ยวป้าไปผัดมาม่าให้กิน
จ้ะแม่ ตอนนี้หนูตกงานหนูยังไม่มีเงินส่งไปให้นะ แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ไว้หนูได้งานหนูจะรีบส่งเงินให้จ้ะ จ้า สวัสดีจ้ะแม่ โทษนะคะป้า หนูขอซื้อมาม่าต่อห่อหนึ่งได้ไหมคะ ตอนนี้หนูมีอยู่หกบาทค่ะ
หนูยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูตกงาน เลยไม่มีรายได้ ก็เลยไม่มีเงินซื้ออะไรกินค่ะ
นี่ชีวิตคนเรามันรันทดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องซื้อป้า ป้าไม่คิดเงิน เดี๋ยวป้าผัดมาม่าให้กินพร้อมกับแม่หนูคนนี้เลย
จริงเหรอคะป้า ไม่คิดเงินหนูจริงๆเหรอคะ
จ้า ป้าไม่คิด
ป้าจุ๋ม นี่ป้าบ้าปะเนี่ย ป้าขายของแล้วป้าไม่คิดเงิน แล้วป้าจะขายไปทำไม
ป้าขายให้กับคนที่ซื้อได้ และอีกอย่าง ป้าก็อยากมีน้ำใจให้กับหนูพวกนี้
ป้า ผมถามจริงๆนะ ถ้าป้ามัวแต่ใจดีแบบนี้อยู่ แล้วเมื่อไหร่ชีวิตป้าจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่าป้าต้องทนหลังขดหลังแข็ง ผัดมาม่าเช้าเย็น เพื่อแลกเงินในแต่ละวันฟรีๆนะ
นี่คุณคะ ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะคะ
นั่นสิคะ
พวกเธอไม่ต้องมายุ่งหรอก ฉันเป็นเจ้าหนี้ป้าจุ๋ม และก็เป็นเจ้าของที่ที่เขาเช่าขายอยู่ด้วย ป้าจุ๋ม ป้าไม่ผิดเลยนะที่มีน้ำใจ แต่ป้าเอาเวลาที่จะมาเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไปสงสารตัวเองก่อนดีกว่าไหม น้ำใจอ่ะมีมากไปมันก็ไม่ดี เพราะมันมีแต่จะทำให้เสียเงิน
ป้าไม่สนใจหรอกค่ะคุณปีเตอร์ ว่าน้ำใจที่ป้าช่วยคนอื่น มันจะทำให้ป้าจนลงไหม ป้าสนใจแต่ว่าสิ่งที่ป้าช่วยเหลือพวกเขาไป จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่ามากกว่า
แล้วแต่แล้วกันนะป้า ถ้าเตือนไม่ฟังกันแล้วแต่ เฮ้ยฉันเราไม่เข้าใจจริงๆ ป้าคิดว่าคนพวกนี้เขาจะเห็นว่าป้าเป็นญาติได้ไง เดี๋ยวพอเขาได้ดีเขาก็ไปกันหมดแล้ว เขาไม่ย้อนกลับมามองป้าหรอก เชื่อฉัน เฮ้ย ใจจริงๆเลย
ป้าคะ เป็นเพราะหนูแท้ๆเลย หนูขอโทษนะคะ
หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าหนูไม่มา ป้าก็คงไม่โดนพูดใส่แบบนี้
ช่างมันเถอะลูก หนูไม่ต้องคิดมากกับสิ่งที่ป้าทำนะ เพราะป้าทำลงไป ป้าไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรลูก
ค่ะป้า
ขอบคุณนะคะป้า
เห็นไหมล่ะป้า ฉันบอกป้าแล้ว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ป้าโดนไล่ที่
ไม่ต้องมาตอกย้ำป้าหรอกค่ะคุณปีเตอร์ ก็ป้าบอกแล้วไง ว่าป้าไม่ได้ต้องการอะไรจากใครทั้งนั้น
ก็ดีป้า ถ้าอย่างนั้นป้าก็รีบเข้าไปเช็คข้าวของ แล้วก็รีบไปซะนะป้า เพราะตอนนี้ที่ของฉันมีคนมาซื้อเรียบร้อยแล้วอ๋อจ่ายเงินแล้วด้วยนะป้า <laughs> อีกไม่นานเขาก็น่าจะมาแล้วแหละ
จ้ะ เดี๋ยวป้าเคลียร์เสร็จแล้วป้าจะรีบไป
ป้าคะ ป้าไม่ต้องเก็บของ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะป้า หนูเรียนจบแล้วนะคะ
ส่วนหนูก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
ป้าดีใจด้วยนะลูก ทั้งสองคนเลย
ขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณนะคะ
อ่า พอพอค่อยไปแสดงความยินดีกันที่อื่น รีบเข้าไปเก็บของในนี้เลยป้า
ก็ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าป้าไม่ต้องย้ายไปไหน
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าที่ตรงนี้เป็นของป้าจุ๋มแล้วยังไงล่ะคะ
หนูพูดจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะ
มันจะเป็นของป้าได้ยังไง
พูดจริงค่ะป้า พวกเราสองคนรวมเงินกันให้คุณทาวินไปติดต่อซื้อที่ให้ป้าจุ๋มค่ะ
คุณทาวิน คนที่มาซื้อที่เรานี่ ที่ดินนี้ตกเป็นของป้าจุ๋มจริงเหรอเนี่ย
จริงแท้แน่นอนค่ะ ดีใจด้วยนะคะป้า ไม่ต้องเช่าที่เขาแล้ว แล้วหนูก็ต้องขอบคุณน้ำใจของป้าด้วยนะคะ ที่มีให้หนู
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณพวกหนูมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณคะ รู้เอาไว้นะคะ น้ำที่ไหลแรงที่สุดและไม่มีวันลืมได้ก็คือน้ำใจค่ะ
เออรู้แล้วไม่ต้องมาย้ำ วิ่โอ้ยอดหาเรื่องไปกินมาม่าฟรีเลยโอ้ย
เดี๋ยวหนูขอสั่งผัดมาม่าถาดหนึ่งได้ไหมคะ
หนูไม่ได้กินฝีมือป้ามานานแล้ว
ได้เลยจ้า